ย้อนกลับไปในช่วงต้นปี 2000 โลกของเสียงดนตรีกำลังเผชิญกับวิกฤตที่หนักหน่วงที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ คุณผู้ฟังจำความรู้สึกตอนที่ต้องรอฟังเพลงโปรดจากวิทยุ หรือต้องเก็บเงินค่าขนมทั้งอาทิตย์ เพื่อไปซื้อซีดีสักแผ่นได้ไหมครับ แต่วันดีคืนดี เทคโนโลยีที่เรียกว่า MP3 ก็อุบัติขึ้น พร้อมกับโปรแกรมแบ่งปันไฟล์อย่าง Napster ที่ทำให้ทุกคนสามารถโหลดเพลงทุกเพลงในโลกมาฟังได้ฟรีเพียงแค่ปลายนิ้ว อุตสาหกรรมดนตรีระส่ำระสายอย่างหนัก รายได้ของค่ายเพลงดิ่งลงเหว ศิลปินสูญเสียรายได้มหาศาล และการฟ้องร้องผู้ใช้งานก็ดูเหมือนจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง ในขณะที่ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่พยายามจะปิดกั้นเทคโนโลยี แต่ชายคนหนึ่งกลับมองเห็นโอกาสที่แตกต่างออกไป เขาไม่ได้มองว่านี่คือการอาชญากรรม แต่มันคือสัญญาณว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคได้เปลี่ยนไปตลอดกาลแล้ว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่จะเข้ามาเปลี่ยนโลกแห่งเสียงเพลงไปอย่างสิ้นเชิงครับ ท่ามกลางความวุ่นวายในวงการดนตรี ที่เมืองสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน มีเด็กหนุ่มอัจฉริยะด้านคอมพิวเตอร์คนหนึ่ง ชื่อว่า Daniel Ek เขาเริ่มสร้างธุรกิจทำเว็บไซต์ตั้งแต่อายุเพียง 14 ปี และทำรายได้มหาศาลจนกลายเป็นเศรษฐีจนกระทั่งยังไม่ถึง 20 แม้เขาจะมีเงินทองมากมาย มีรถหรู มีชีวิตที่ใครต่อใครฝันถึง แต่เขากลับรู้สึกว่างเปล่า แดเนียลตัดสินใจขายทุกอย่างทิ้ง และหมกตัวอยู่ในอพาร์ตเมนต์เพื่อค้นหาสิ่งที่จะสร้างผลกระทบต่อโลกได้จริง ๆ เขาหลงใหลในเสียงดนตรี พอๆกับการเขียนโค้ด เขาตั้งคำถามว่าทำไมการหาเพลงฟังในอินเทอร์เน็ตถึงได้ยากลำบากขนาดนี้ ถ้ามันไม่ใช่การดาวน์โหลดแบบผิดกฎหมายที่เสี่ยงต่อไวรัส ก็ต้องการซื้อเพลงทีละเพลงที่ราคาแพงเกินไป เขาจึงร่วมมือกับมาร์ติน ลอเรนสัน ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทโฆษณา Threadouble เพื่อสร้างซอฟต์แวร์ที่สามารถสตรีมเพลงได้เร็ว เท่ากับการกดปุ่ม play บนเครื่องเล่นส่วนตัว โดยที่ผู้ใช้งานไม่ต้องเป็นเจ้าของไฟล์นั้นเลยแม้แต่นิดเดียว ในปี 2006 บริษัทเล็กๆ ที่ชื่อว่า Spotify จึงได้รับการจดทะเบียนขึ้น เป้าหมายของ Daniel Ek ไม่ใช่แค่การสร้างคลังเพลง แต่คือการสร้างประสบการณ์ที่หาจากที่ไหนไม่ได้ โจทย์ที่ยากที่สุดในตอนนั้นคือ Speed หรือความเร็วครับ ถ้าคุณกดปุ่มเล่นเพลง แล้วต้องรอโหลดเพียงแค่ 2 หรือ 3 วินาที มนต์ขลังของเสียงเพลงจะหายไปทันที แดเนียลสั่งให้วิศวกรของเขาปรับจูนซอฟต์แวร์ จนสามารถลดอาการหน่วงหรือ latency ให้เหลือน้อยกว่า 200 มิลลิวินาที ซึ่งถือว่าเร็วเท่ากับการกระพริบตา และนั่นคือจุดตายที่ทำให้ Spotify เหนือกว่าการโหลดเพลงเถื่อนครับ เพราะใครจะยอมเสียเวลาหาลิงก์ดาวน์โหลดที่เสี่ยงไวรัส ในเมื่อคุณสามารถกดฟังเพลงที่ลื่นไหลระดับเทพได้ในเสี้ยววินาที แต่นั่นเป็นเพียงก้าวแรกของสงครามที่เป็นไปไม่ได้ เพราะสิ่งที่ยากกว่าการเขียนโค้ด คือการเดินเข้าไปคุยกับเจ้าของลิขสิทธิ์เพลง ที่กำลังโกรธแค้นเทคโนโลยีอย่างถึงที่สุดครับ Daniel Ek ต้องใช้เวลามากกว่า 2 ปี ในการเดินทางไปกลับระหว่างสต็อกโฮล์ม ลอนดอน และนิวยอร์ก เพื่อเกลี้ยกล่อมค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ อย่าง Universal Music Sony Music และ Warner Music ลองจินตนาการดูนะครับ เด็กหนุ่มสายเทคโนโลยี ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนส์ เดินเข้าไปบอกผู้บริหารรุ่นใหญ่ในชุดสูทว่า พวกคุณควรเอาเพลงทั้งหมดมาให้ผมเปิดให้คนฟังฟรี แล้วเดี๋ยวผมจะแบ่งเงินค่าโฆษณาให้เอง คำตอบที่เขาได้รับในตอนแรก คือการปฏิเสธอย่างไม่มีใยดีครับ ค่ายเพลงมองว่าการสตรีมมิ่งคือการฆ่าตัวตายชัดๆ แต่แดเนียลไม่ยอมแพ้ เขาใช้สถิติเข้าสู้ เขาชี้ให้เห็นว่ายอดขายซีดีไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิม และ Spotify คือทางรอดเดียวที่จะดึงเงินกลับมาจากพวกโจรสลัดไซเบอร์ได้ ในที่สุดด้วยความดื้อรั้น และการยอมแบ่งหุ้นบางส่วนให้กับค่ายเพลง กำแพงที่ดูเหมือนไม่มีวันพังก็ถล่มลง Spotify ได้รับสิทธิ์ในการเผยแพร่เพลงอย่างถูกกฎหมาย เป็นครั้งแรกในปี 2008 เฉพาะในบางประเทศของยุโรปเท่านั้นครับ หลังจากประสบความสำเร็จในยุโรป เป้าหมายต่อไปของแดเนียลคือสหรัฐอเมริกา ตลาดดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่การบุกอเมริกาไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เขาต้องพบกับกำแพงทางกฎหมายที่ซับซ้อน และที่สำคัญที่สุดคือ แรงต้านจากกลุ่มคนสำคัญอย่างศิลปินครับ เมื่อ Spotify เปิดตัวในอเมริกาในปี 2011 ศิลปินระดับโลกหลายคนเริ่มตั้งคำถามถึงรายได้ที่พวกเขาได้รับ Taylor Swift คือหนึ่งในคนแรก ๆ ที่ประกาศสงคราม เธอถอดเพลงทั้งหมดออกจากระบบ โดยให้เหตุผลว่างานศิลปะมีค่า และไม่ควรถูกปล่อยให้รับชมหรือรับฟังฟรี ๆ สถานการณ์ในตอนนั้นตึงเครียดมาก Spotify ถูกมองว่าเป็นผู้ที่ขูดรีดศิลปิน แดเนียลต้องทำงานหนักเพื่ออธิบายว่า รายได้จากการสตรีมมิ่งแม้จะดูน้อยต่อการฟังหนึ่งครั้ง แต่มันคือรายได้ระยะยาวที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่มีคนกดฟัง แทนที่จะได้เงินจากการขายแผ่นเพียงครั้งเดียวแล้วหายไป การพิสูจน์ความจริงตรงนี้ใช้เวลานานหลายปี จนกว่าอุตสาหกรรมจะเริ่มยอมรับว่า ระบบนี้คือกระแสรายได้ใหม่ที่ยั่งยืนกว่าเดิมจริง ๆ สิ่งที่ทำให้ Spotify ทิ้งห่างคู่แข่งอย่าง Apple Music หรือ YouTube Music ไม่ใช่แค่จำนวนเพลงครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่าอัลกอริทึม Spotify ได้ลงทุนมหาศาลในการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ฟัง พวกเขาซื้อบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลดนตรีอย่าง Echones เพื่อสร้างระบบ Discover Weekly ซึ่งเป็นเพลย์ลิสต์สุดมหัศจรรย์ที่จะแนะนำเพลงใหม่ที่คุณน่าจะชอบในทุกวันจันทร์ ระบบนี้ทำงานโดยการวิเคราะห์ไม่ใช่แค่แนวเพลง แต่เป็นจังหวะ อารมณ์ และช่วงเวลาที่คุณฟัง จนผู้คนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Spotify รู้ใจพวกเขามากกว่าคนใกล้ชิดเสียอีก เทคโนโลยีนี้เปลี่ยนจากการที่ผู้ฟังต้องเป็นฝ่ายวิ่งหาเพลง กลายเป็นเพลงเป็นฝ่ายวิ่งหาคนฟัง Spotify กลายเป็นแพลตฟอร์มที่สร้างศิลปินหน้าใหม่ให้โด่งดังได้ในชั่วข้ามคืน ผ่านเพลย์ลิสต์ที่มีอิทธิพล และนี่คือการเปลี่ยนอำนาจจากเดิมที่ค่ายเพลงเป็นคนกำหนดว่าใครจะรุ่ง มาอยู่ในมือของผู้ใช้งานและปัญญาประดิษฐ์แทนครับ เมื่อตลาดเพลงเริ่มอิ่มตัว Daniel Ek ก็ได้ขยับหมากสำคัญอีกครั้ง เขาประกาศว่า Spotify จะไม่ได้เป็นแค่แอปพลิเคชันฟังเพลงอีกต่อไป แต่มันจะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับทุกเสียงในโลก ในปี 2019 Spotify เริ่มทุ่มเงินมหาศาลหลายพันล้านดอลลาร์ เพื่อซื้อกิจการพอดแคสต์ตั้งแต่สตูดิโอ Gimlet Music Anchor จนไปถึงการดีลประวัติศาสตร์กับโจโรแกน การเดิมพันครั้งนี้ถูกมองว่ามีความเสี่ยงสูง แต่แดเนียลมองขาดว่า เวลาที่คนเรามีต่อการมองหน้าจอนั้นจำกัด แต่เวลาที่คนเราสามารถฟังได้นั้น แทบจะไม่มีขีดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นตอนขับรถ ทำงานบ้าน หรือออกกำลังกาย พอดแคสต์กลายเป็นอาวุธสำคัญที่ดึงให้คนอยู่กับแอปพลิเคชันนานขึ้น และยังเป็นช่องทางการสร้างรายได้จากโฆษณาในรูปแบบใหม่ การเปลี่ยนกลยุทธ์จากเพลงสู่เสียงทำให้ Spotify กลายเป็นยักษ์ใหญ่ที่ไม่มีใครสั่นคลอนได้ง่ายๆ ในตลาดสื่อเสียงระดับโลกครับ บทสรุปการเดินทางของ Spotify จากจุดเริ่มต้นในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ที่สวีเดน สู่บริษัทที่มีมูลค่าหลายหมื่นล้านดอลลาร์ในตลาดหุ้นนิวยอร์ก ให้บทเรียนทางธุรกิจที่ล้ำค่าแก่เราครับ สิ่งสำคัญที่ Daniel Ek ได้พิสูจน์ให้เห็นคือ การไม่มองปัญหาเป็นกำแพง แต่มองเป็นกระแสลมที่จะส่งให้เราบินสูงขึ้น Spotify ไม่ได้ต่อสู้กับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป แต่พวกเขาเลือกที่จะนั่งอยู่บนยอดคลื่นนั้น และนำทางผู้คนไปสู่โลกใหม่ พวกเขาแสดงให้เห็นว่าประสบการณ์ที่สะดวกสบายกว่า คือสิ่งที่ผู้บริโภคพร้อมจะจ่ายเงินให้เสมอ แม้ในวันที่โลกเต็มไปด้วยของฟรี ความสำเร็จของ Spotify ไม่ได้สร้างมาจากการมีเพลงมากที่สุด แต่เกิดจากการเข้าใจหูของผู้คนมากที่สุดต่างหาก สุดท้ายนี้ บทเรียนที่สำคัญที่สุดคือ ในโลกของธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผู้ที่อยู่รอดไม่ใช่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด หรือฉลาดที่สุด แต่คือผู้ที่ปรับตัวได้ดีที่สุด และ Spotify คือเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดในประวัติศาสตร์เทคโนโลยีของพวกเราครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจเบื้องหลัง ความสำเร็จและวิธีคิดในมุมมองต่างๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ ถอดรหัสกลยุทธ์ธุรกิจและเทคโนโลยีในสไตล์ Geek Business Story แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อๆไปสำหรับใครที่อยากศึกษาเรื่องราวของบริษัทเทคโนโลยี หรือโมเดลธุรกิจอื่นๆ ต่อ ผมได้เลือกวิดีโอที่น่าสนใจไว้ให้แล้วบนหน้าจอ คลิกเข้าไปชมต่อได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ